สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Postal 2 A Weekend in Paradise นะครับ เกมเนี้ยเดี๋ยวผมก็ให้ ลิงก์ DOWNLOAD ด้านล่างเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นอะไรกันสักหน่อย ขำๆครับ ไม่มีอะไร ผมไม่ได้เล่นตามภารกิจนะ จะฆ่าไม่ให้หมดเลย ภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่สนุกที่สุดแล้วนะครับ โคตรมันอ่ะ เป็นภาคที่แบบว่า โดนแบนมาก่อนอ่ะ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นอีกครั้งนะครับ ฆ่าแม่ง ส่วนไอ้ของพวกเนี้ยหาได้จากแถวนี้นะครับ เกมนี้ต้องมีสูตรนะครับ ถ้า Postal ไม่มีสูตรเนี่ย มันจะน่าเบื่อมาก มองอะไรอีเหี้ย Yeah, what's up guys? หัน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 
Someone stole my donut. Now you're all gonna pay.
แบบนี้ยังไม่มันครับ ลองไปแกล้งคนอื่นดีกว่า เดี๋ยวขอเลือกสูตรก่อนนะครับ เอามูนแมน โอ้โห ทดสอบความแม่นยำนะครับ ปึ้ม แม่งไม่เหลือ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันฮาๆสักหน่อยนะครับ เนี่ยเอารถมาวางรวมกัน เดี๋ยวว่านะครับ วางไว้นี่ เกมนี้มันต้องรวมภาคเสริมกับภาคหลักนะครับ อ้าว เดี๋ยวรวมรถมาให้หมด
Afternoon, officer.
Nobody's taking this.
เกมนี้ผมก็โหลดมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ เห็นน่าสนุกดี เกมนี้ก็ขอขอบคุณรอเบเกอร์ด้วยนะครับ อ้าวไอ้เหี้ย หยิบไม่ได้นะครับ แค่นี้แหละ แล้วก็ รอระเบิดสักพักนะครับ แล้วคนจะแตกตื่นกัน โอ้โห เฮ้ยระเบิดไวๆดิ อุ้ย โอ้โห <laughs> ดูสภาพของคน <laughs> เอามันๆหน่อยดีกว่า หันไม่ให้หมดนะครับ โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
Oh, yeah.
มองหาพ่อมึงเหรอ
Someone
Kill
here.
Double kill Triple kill Multi kill <laughs> งง เอาอย่างเงี้ย <laughs> เผาแม่งให้หมดเลย <laughs> โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เกมในตำนานก็แบบนี้แหละครับสนุกสุดๆ <laughs> อ้าวไอ้เหี้ย
Now you're all gonna pay.
เกมนี้ผมดูรอเบเกอร์เขาเล่นนะครับผมเห็นว่ามันน่าเล่นดีก็เลยลอง DOWNLOAD มาเล่น แต่ในวันนี้ความฝันของผมเป็นจริงแล้ว โอ้โห อ่านแม่งให้หมดมันจะหนีไปไหน ตายตาย มานี่ <laughs> มึงก็ไม่เว้น โอ้ไอ้เหี้ย <laughs> จะหนีไปไหนอีติ๋ม เผาแม่งให้หมด เฮ้อ อ้าว เจ๊ไปละครับเนี่ย <laughs> อ้าวเป็นไรครับเนี่ย เจ๊ไปเล่นคณะไหนครับเนี่ย <laughs> อ้าว โอ้โห ทีเดียวคนหายไปไหนหมด <laughs> เอาเราจะลุยกันต่อเลย เอานี้ดีกว่า ไหนวะ แล้วก็
How convenient.
โซนิก บูม
You.
มึงตาย ผ่านแม่งให้หมดวิ่งหนีไปไหน กูไม่เว้น ฆ่าแม่งให้หมด จะหนีไปไหน มัน อ้าว มา วิ่งออกมาไม่ตายห่าเลย
You'll be here
มึงอยู่ไหนวะอาบังมึงอยู่ไหน
seriously.
ข้ามึง มองอะไรอีกเหี้ย มึงจะหนีไปไหน พวกไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง ฮ่า เจอกันอีกครั้งนะครับเราจะมาลุยกันต่อเลยตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงธนาคารกันแล้วนะครับวันนี้เราจะปล้นตังค์ ปล้นไม่ให้หมด เลื่อยนี่แม่งใช้โคตรสะใจเลย มองอะไรอีเหี้ย หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ มา เฮ้ยเดี๋ยว ผู้หวังดีนะครับ <laughs> บุ้ม เดี๋ยวก่อนครับยังไม่มีตังค์ซื้อบุหรี่ ลงนี่ ไหนวะ
So
A lot of money
Hey.
Hey there
Hi there.
And come again.
Come again
Hi.
Hi there.
Hi there
Okay, great. Thank you. Hello.
ง่ายๆ นะครับ
Hi there.
That'll work. Thanks.
กด Enter ซื้อเองไม่ต้องรอให้มันพูดจบนะครับ
Hey. And come again. Hello.
Hi there.
ซื้อสัก10 อันก็พอละ
Okay, great.
มั้ง
Thank you. Hey. That'll work.
Hey
Thanks. Hi.
Hi there
Hi there.
And come again.
Again
Hey. That'll work. Thanks.
บึ้ม ของขวัญเล็กๆน้อยๆเฮ้ยเธอเป็นใครอ่ะบึ้ม
I feel I definitely need more of that.
จะหนีไป ไหน
Nobody's taping this.
พวกมันเป็นที่ไม่เป็นทาง ไปไหนวะ ไปทางบนเป็นทางลัดไปธนาคารนะครับ กูไปทางเข้าดีกว่า เปิดตู้ให้อลังการหน่อย <laughs> เอ้ยระเบิดดิ <laughs> โอ้ ทีเดียวไส้ทะลุ <laughs> วันนี้เราไปปล้นธนาคารกันนะครับ โอ้ yeah อ้าว เฮ้ย ไม่เคยเห็นคนหรือไง ร้องหาพ่องเหรอ อ้าว <laughs> มึม เฮ้ย
Get down if you don't want to die.
มองอะไรมองอะไร ฆ่าแม่ง อ้าว บึ้ม
Get the fuck down.
<laughs> ต่อแถว เหรอต่อแถวเหรอ
Jeez, looks like a goddamn town meeting.
เอาเล่นอะไรกับมันดีวะ เออไม่เอาไม่เอา เออ โอ้ทะลุ เฮ้ยบึ้ม
I've lost my faith in the system.
มึงอะไรมึงอะไร เอาละครับแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บึ้มอ้าวไอ้เหี้ย Yo what's up guys
Move along.
Double kill วู้ กูมาแม่งเลย โอ้ยตัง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  Too easy
Mission accomplished with extreme prejudice.
Mission Compass
Time to head home.
<laughs> อ้าว มีเรื่องเลยมึง ไม่เป็นไรนะครับเอาเลื่อยไปหั่นแม่งเลย โอ้ มึงอะไรมึงอะไร อ้าว <laughs> ต้องคาตานะนะครับ นี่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  นี่นี่นี่มันต้องดูคิวบิลของกู ชิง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 
Someone stole my donuts, and now you're all gonna pay.
อ้อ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 พ่อมึงตาย ชิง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  เฮ้ย
Get down!
<laughs> Get down บึ้ม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว สร้างงานศพให้ด้วย บึ้ม เอานี้ ระเบิดธนาคารแม่งเลยครับ มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร Fuck you โอ้ พอมึงตาย ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย